โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็อยู่กับเซิร์ฟ Dead Zone C นะครับผม เป็นแนว PVP นั่นเองนะครับ เซิร์ฟนี้ก็มีของฟาร์มเยอะเลยนะ มีระบบเยอะด้วย อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กิจกรรมตามผมมาก่อนแล้วกันนะครับ นี่นะ ใครที่ตามผมมานะครับ รับ skin เกราะเหล็กกับตัวละครเนไปเลยนะครับ นี่นะ ตามภาพเลยนะครับ จะเป็นใบ skin แล้วก็เป็นตัวละครนะครับ ตัวละครผมนะ <coughs> ก็ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนใครที่มา 3 คนขึ้นไปนะครับ ก็จะได้เป็นตัวละครดาโร่นะครับ นี่นะ มีหลายสีเลยนะครับ แล้วก็มีบังเกอร์ให้อีก100บังเกอร์นะครับ เป็นบังเกอร์ดาโร่นะครับ ประมาณนี้เลยนะ ตัวอักษรมันจะเล็กหน่อยไม่รู้เพื่อนๆมองเห็นไหมนะรูปนี้นะ แล้วก็ในส่วนของสมัครใหม่นะครับ เซิร์ฟนี้จะไม่แจก GC กับดอลลาร์นะ เพราะว่าเซิร์ฟเนี่ยจะบังคับให้เพื่อนๆไปฟาร์มพวกผีเอาเงินมาขายได้นะครับ snipe ก็ drop ยากนะ ส่วนพวกชุดที่ drop ตาม map จะถูกกว่ากอเหล็กนิดนึงนะครับ แล้วก็พรีเมียมเนี่ยจะมีหลายระดับทองน้ำเงินแดงนะครับ ความสามารถก็จะเป็นพวกฟาร์มนะครับผม ฟาร์มคูณเงิน แล้วก็ EXP นะครับ มันจะต่างกันนะ แดงดีสุดนะครับ กลางกลางคือน้ำเงิน แล้วก็ต่ำสุดคือทองนั่นเองนะครับ พรีเมียมนะ อ่ะ ประมาณนี้ครับผม ห้องฟาร์มก็จะเป็นห้องโคโลใหม่ด้วยนะ ผมก็ไม่ได้ไปรีวิวหรอก ก็เพื่อนๆลงไปดูกันได้เลยนะครับ มันเป็นโคโลใหม่ก็น่าจะเฟี้ยวกว่า <coughs> เฟี้ยวกว่าโคโลที่เราเคยเล่นนะ อาจจะฟาร์มง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้ครับผม ในส่วนของเซิร์ฟเนี่ยมี skin ให้ด้วยนะครับ อย่างที่เพื่อนๆตามผมมาก็เป็น skin ของผมใช่ไหมแล้วมันก็จะมีเนี่ย เวนเดย์นะครับนี่นะ เท่มากเลยอ่ะ ตัวละครอย่างเท่อ่ะเวนเดย์นะครับ แล้วก็มีเป็น skin มีด skin กระเป๋านะครับ แล้วก็มีเนี่ยก็ซิล่าเนี่ยเห็นไหมเซิร์ฟเขาทำออกมาเยอะเลยนะ นี่นะครับก็ซิล่าก็จะเป็นหัวตัวปืนทันไน SVD อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะ ก็จบไปในส่วนของเรื่องสมัครใหม่รีวิวเซิร์ฟอะไรต่างๆนะ เรามาต่อกันที่ของฟาร์มบ้างดีกว่า เพราะว่าเซิร์ฟบังคับฟาร์มใช่ไหมมาดูกันของฟาร์มก็จะมีตั้งแต่ไอเทมเลเวล2นะครับ ฟาร์มเลเวล2ถึง 2.5 นะครับ นี่นะ สามารถหาฟาร์มมาได้เลยนะครับ เป็นพวกหัวตัวนะ ส่วนปืนก็จะเป็นปืนใหม่ๆเลยนะครับ นี่นะ มีฟาร์มัสใหม่ด้วย เดี๋ยวผมเล่นให้ดูในคลิปนะ มันจะเป็นโมเดลใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยมีอัคด้วยนะ เท่นะ เซิร์ฟมีอะไรให้ทำเยอะดีนะครับ snipe ก็มียัน M200 เลยนะครับ แล้วก็มี snipe ใหม่ด้วยไหมกระบอกข้างบนเนี่ย น่าจะใช่นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไอที่ฟาร์มดีๆ ผมว่าน่าจะเป็นอันนี้นะทุกคน เวล3ถึง 3.5 นะครับ นี่นะ ไอเทมระดับเลเวล 3.5 นี่ก็จะเป็นไอเทมที่สูงที่สุดนะครับ หายากที่สุดนะ ประมาณนี้นะ อ่ะ ก็ <coughs> จบไปสำหรับฟาร์มนะครับผม เราก็มาดูโปรโมชั่นกันบ้างนะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นนะครับเพื่อนๆนี่นะ มี 50 บาทได้กล่องพร้อมยิงซิก100กล่องนะครับ IMI อีก100กล่อง บล็อก skin อีก2กล่อง GC อีก 1,000 นะครับ แล้วก็เซตเนี่ยจะไปเริ่มต้นที่เซต300นะครับ นี่นะ เป็นเซต300 1เซต ปืนกล 500 จะเป็นมีแถมเป็น snipe มาให้ด้วยนะครับ 500ก็จะเป็นเซต500แถมมาอีกเซตนะครับ สูงสุดเป็นเซต1,000นั่นเองนะครับ นี่นะ ได้หมดเลยกระเป๋าหัวตัวแล้วก็กล snipe นะครับ ประมาณนี้เลย GC 24,000 นะครับ ก็โปรโมชั่นก็ประมาณนี้แหละ สำหรับเซิร์ฟเวอร์นะครับ กล่อง skin นี่มี 48 กล่องเติมพัน ผมว่าน่าจะได้แบบเป็นสุ่ม skin อะไรอย่างงี้ป่ะอ่ะก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ในเซิร์ฟเนี่ยมีสัตว์เลี้ยงด้วยนะเพื่อนๆ ใช้บอลกาชานะครับนี่นะ <coughs> ไม่ใช่ขออภัยใช้บอลเขียวนะครับ กดซื้อได้นะครับ สัตว์เลี้ยงก็มีให้เลือกหลายตัวเลย แล้วก็มีซื้อแต่เรียกผีซื้อ airdrop ซื้อกาชาได้ด้วยนะครับนะประมาณนี้นะ แล้วก็ในส่วนของ กาชานะครับที่จะมีเป็นเหมาตู้เหมากระดานเลยของข้างในก็จะเป็น skin กับตัวละครนั่นเองนะครับ ตามภาพเลยนะไอของที่แบบเขาเรียกว่าไงอะของที่มัน น่าโดนก็จะเป็น skin นะครับเนี่ย โพไซดอนวูฟกินเดสแล้วก็ตัวละครควอดนะครับ ประมาณนี้ โอเค รูปมันเยอะมากผมน่าจะอธิบายรายละเอียดไม่หมดนะครับ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆจากเซิร์ฟเวอร์เขานะครับอ่ะถ้าใครสนใจแนวนี้ลิงก์กลุ่มอยู่ใต้คลิปนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่าโอเคมาครับผม เอ้า ตายหนึ่ง โอ้ ขออนุญาต run นะทุกคน เดี๋ยวต้อง run คนเดียวอะตี้เราอยู่ไกลจัด
ไว้ก่อนนะ พี่เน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 
<laughs> ว่าไงครับ ว่าไงครับ bro อ้าว
โลหมด
ไว้เอาไว้ แตก
ไม่เล่นแล้วนะครับพี่ จอร์ด พี่จอร์ด พี่จอร์ดพี่จอร์ดเอากูอะไรแกผมวะ
2.5เวล 3โอเค มาอัปเกรดเซตกันหน่อย
ไอ้ดัน
เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับ
ไฟขึ้นโล 10 บาท
โอ้โหไฟขึ้นโล10 บาท ไฟขึ้นโล10 บาท โอ้พี่ถ้าเป็น
ของเซิร์ฟนี้เป็นกระจาย
ยิงไฟขึ้นโล10 บาท
โอเคโอเคพี่
แต่ผมไม่รู้ว่า มันผมไปปรับอะไรเนี่ย
พี่เนยิงไฟขึ้นซับเวโปรตีนกระปุก
เนี่ยมันกลายเป็นภาพ very low
พี่เนรับพี่เน
นะครับ
เวโปรตีน
<laughs> ขออภัยด้วยแล้วกันนะผมก็ไม่รู้ทำไงวะ
พี่เนยิงผมตายผมซับเวโปรตีนกระปุกหนึ่งครับ
ห้อยพระอะไร
ที่อะไรไม่รู้มั้งแต่เล่นได้เล่นได้ภาพนี้ก็ไม่ได้แย่เอ้ย
เอ้ยขอมาเล่นทำไม กันนะใครก็ได้มาชาร์จอะ
เฮ้ย หัวนะ
ได้อีกหนึ่ง ได้อีกหนึ่ง
นี่ไง
นั่นไงซับด้วยนะ
ด่าเขาเยอะไง
ซับด้วยนะครับเวโปรตีนอะ
ได้อีกหนึ่ง
อย่าไปด่าเขาเยอะนี่ไงหมดดิ
ได้อีกหนึ่ง
เรียบร้อย
นี่ไงเวโปรตีนสองกระปุกแล้วนะ
ไฮไลท์ดิไอ้เหี้ย
หมดเลย
เวโปรตีนสองกระปุกนะ
พี่ไม่ได้กินเวดิน้อง
สองกระปุกแล้วนะพี่เดย์ยิ้มแฉ่งแล้ว
แถมอกไก่หนึ่งน่อง
อ้าวไก่น่าสนอยู่
ไก่บดนะพี่
แล้วเวก็อาจจะยังนะไม่ใช่แนวทางพี่สักเท่าไหร่
หัวเกือบหลุด
ยาไม่ทันเลย
ได้หนึ่งครับ
พี่เน300 บวก 1พี่
นี่เดี๋ยวดูพี่เนตายตอนนี้แหละครับดู ชื่อ
ตอนนี้เหรอ จริงเหรอ
ดูแล้วเนี่ย
แอดอยู่ปะตายเอฟดีก็ไม่ตกนี่
ใช่ใช่มันไม่ตก
เปิดไมค์มันได้ยินตำแหน่ง จะมาลอยแล้ว
เอฟดีไม่ตกใช่ปะ
เปิดไปปุ๊บรู้เลยหลังบ้านอ่ะ
มันมีกล่องด้วยเอฟดี
มีครับมี
ฟาร์มดิ เอฟดีฟาร์ม
เอฟดีฟาร์มตกครับ
เอฟดีฟาร์มตกปกติครับแต่ถ้าเอฟดีกล่องไม่ตกครับให้เอามาไอ้นี่ยิงกับพี่เนใช่ครับ
อ๋อมีด้วยเหรอ
ได้หนึ่ง
ใช่ครับแอดแยกไว้
พี่เนก่อนพี่อย่าไปยิงผม
แอดแจกทุกคน
ผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว
ทุกคนครับใครที่ไอ้เนี่ยที่คอมเมนต์ตามพี่เนมาแอดแจกหมดเลย แจก skin กับตัวละครพี่เนครับ
เฮ้ยเฟี้ยวตัวละครพี่เน
พี่เนโคตรเฟี้ยว
เฟี้ยวจริงน้องไตหนึ่ง
ของตามดานเอาไป
ไตหนึ่ง
ครับ
แอดมินผมตามพีก๊อตมา
ผมเห็นได้เลยนะ
เดี๋ยวแอดแจกมันบทให้ครับ
ไม่ผมตามพีก๊อตมา
ยิงเนเดี๋ยวดิเฮ้ย ทำมาคีกันหน่อยดิ
ไม่ยิงเนอย่ายิงปากก๊อตครับ
บางคือ
ไม่เอาพี่เนเขาเล่น
รอดูชื่อขึ้นนะรอดู
ไตหนึ่ง
นั่นไงชื่อขึ้น
ไปไหนอ่ะ
แอด
ไปไหนอะพี่
แจกไหนอะหนังเอวีอ่ะ
โหเนยิงไฟขึ้นแล้วนะ
หนังเอวีมีแจกไหม
เฮ้ย ยิงเยอะไฟขึ้นเฟี้ยวนี่
แอดตายครับพูดไม่ได้
ออนไฟ
ไฟขึ้นแล้วใครที่สัญญาอะไรไว้พี่เนก็ไอ้นี่ด้วยนะ
ได้หนึ่งครับ
เวโปรตีน2กระปุก
ผ่านก่อนผ่านก่อน
เอาง่ายต้องเป็นคนที่ follow IG เราเท่านั้นถึงจะรู้ว่าเราต้องการอะไร <laughs> ไม่ใช่เว
เฮ้ยเป็นบ้านแดงเลยเราจะมายิงกันทำไมอ่ะ
<laughs> ฟอร์ IG กูปุ๊บ เข้าไปดูคลิปเร็วกูปุ๊บรู้เรื่องเลยว่ากูต้องการอะไร
โอ้ยอย่ายิงกันเองดิ
เออ
โอ้ย
ได้ออกคลิปนะเว้ย
ปอจริงปอจริง มาบ้านแดง welcome welcome
ยังไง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 
โอเค
ลั่นดิลั่นดิ
welcome ครับผมแต่หนึ่ง
เลยไม่ไหวหรอกเก็บสามารถ
ผมไม่ได้ยิงนะ
เอ้ย protect ไม่เอา ไม่เอาแต่หนึ่งครับ immortal แล้วว่ะ
พี่ดีจะยิงทำไมวะ
15 kill
เนี่ยไอ้เหี้ย คนไทยไม่สามัคคีกันอะเป็นอย่างนี้แหละ
อย่ายิงกันเองดิยัดเลยสองทางอ่ะไม่ไหวหรอก
พี่ก๊อตได้บอกผมดิใคร
อย่ายิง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 
พี่ก๊อต
ดีดีเข้าไปดี
รอดูชื่อรอดูชื่อ
ยิงโล่ยิงโล่ยิงโล่
รอดูชื่อขึ้นนะ
อ๋อเริ่มเป็นงานแล้วอ่ะ แตกหนึ่งครับ
นั่นไงรอดูชื่อขึ้นใช่ครับ
แตกหนึ่งครับอุ้ยโหมันแอบจบเลยโอเคมาครับ
เฮ้ยบ้านสองชั้นตึมเลยเพื่อน
ตึมชี้กูอยู่กันสองคน
ก็ตึมไง
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เอาดิดิดิ
เอาเรื่องอยู่นะเซิร์ฟนี้นัวอยู่นะ เฮ้ยมีไหม ว่าแล้ว
ตึมไม่ล่ะเฮียเต็ม
แตกสอง ยิงเราขอคืนดิ แตกหนึ่ง
เอาพวกกูยากหน่อยเอาพวกกูยากหน่อย
มันเดินลำบากอ่ะทุกคน
พี่เนพี่เนเอาพันลงได้ไหมพี่พี่เนพี่เอาพันลงหน่อยพี่
เดี๋ยวต้องพันเลย300ก่อนก็ได้นะ
อะไรก็พันก็ได้อะไรก็ได้ลงมาเถอะ
พูดอย่างนี้แสดงว่าพันป่อดิ จะหลอกให้เราลง
เดือด
<laughs> จะหลอกให้เราลงจะรวบเราสินะ ถ้าเด็กพูดอย่างเงี้ยไม่เกรงกลัวพันกันเลยอ่ะ ขอมีชีวิตชิวๆ enjoy life หน่อยแล้วกัน ค่อยว่ากันนะพันเพลินเลยอ่ะ ต้องถามแอดมินก่อน จุมปะดุมปะดุมปะดูปะดุมปะดุมปะดูดำดู ไม่มีข้างบน โอเค where are you
อ่อน
เอาดีๆ
ตาก <coughs> ด้านบนนี่นา ตายหนึ่ง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่บ่าวอีก
ตายหนึ่ง SVD
นี่คือ
เหี้ยตกใจหมด
มึงจะเก็บของไอ้กูไม่มีปืนเพื่อน
โอเคได้ 2.5 อีกละมา เมื่อกี้ถ้าวัดมั่วๆนี่ก็ล่วงได้นะ 2.5 มันก็ไม่ได้ถึกนะครับ ก่อเหล็กแม่งง้างเลยเฮีย อ้าว ว้าย ยิงไม่ค่อยโดนเลย SVD ผม
มาวะพี่ก๊อตอะมาเหรอ
<laughs>
ทำแน่
หาเตี้ยนมั้ง เพื่อนกูอยู่ไหนครับ <coughs> ไกลจัง อีกหนึ่งครับ โอ้ย สวนโหด เจอกูสวนโหดแล้วกูเอาต่อเลย11 คิว 12 คิว อยู่เอ้ย เดี๋ยวครับเพื่อน แม็กมัน เยอะ
ใครยิงตะเนตายแอดซับดีเอ็กให้ครับ
ง่วงว่ะ เอา
ฮะ แอปเก็บไว้คนเดียวเลยแอป
แอดมินตอบเม้นต์ก่อนครับ
ครับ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 แป๊บนึงแป๊บนึง
เก็บครับ แตกหนึ่ง แตกหนึ่ง
ตัวมาวิน
อุ้ยเวล3นี่ว่า เอาไปเล่นเลยครับผมไม่เล่นแล้ว ผมได้เวล3สวยๆเก๋ๆเอาไปเลย
หยุดยิงดิ
เฮ้ยโอ้โหเวล3โอเคมาต่อครับ เด็กๆเขาก็เริ่มเล่นเซตเวลเซตอะไรกันแล้วเนาะ แต่อย่างที่ผมบอกนะครับว่ามันไม่ได้ถึกนะ ก็มันก็เพิ่มนิดๆหน่อยๆละ อย่างหนึ่งครับ หน้าบ้านมีไหมโอ้ย ไม่ตายวะ แตกหนึ่ง FVD แตก หลังมาน้อง แตก ห่างกันไม่โอ้ย แตกหนึ่ง แตกหนึ่งระเบิดตัวสามแตก
ได้เนาะ
แตกหนึ่ง หมด ของจริงหลังบ้านแตกหนึ่ง อุ้ยไฮไลท์ หลับรัวๆ
พี่ก๊อฟ
อะไร
ซื้อคีย์บอร์ดใหม่ให้ลูกแคนผมหน่อยพี่ผมว่าเขาไม่ไหวแล้ววะ
โอ้มึงดูเนเนี่ยยิงกูยังหมูยังหมาเนี่ย
ยิงแบบไหนนะพี่
ยิงกูยังหมูยังหมาเนี่ย
อะไรนะจ๊ะ
แตกหนึ่งเฮ้ยไม่ตายเฮีย คิวฟิตไม่ขึ้นรอดได้ไงอ่ะ ตายสวยมากเพื่อน โดนต่อเอาดิ แตกหนึ่งโอ้เพื่อนหลับ ไม่เป็นไร เส้นมันไม่ต่างกันมากนะครับ
ลงครับ
แอบดูขี้โกง
มันก็จะให้กลัวลงอย่างนั้นแหละกลัวลังมันเลย
ของเซตเซิร์ฟเนี่ยครับ
อ๋อความโหด ได้นะเดี๋ยว
ผมจะได้เติมครับพี่เนขอแบบ ลองนะครับ
ได้ครับได้ครับ
เติมมาชนพี่เลยพี่เอาลงมาดิ
กลัวไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละ
ฮะ
รอซื้อเถอะ
ล่อซื้อจัดเลยเสียงนี่คือไม่ใช่ละ
เดี๋
ยวเอาลงได้
น้อง
เดี๋ยวถามแอดมินก่อนเพราะว่าตอนนี้
เอาดี
เอาดีผมก็ยังไหวนะ เนี่ยมาดิสองทางตายอีกหนึ่งอ้าวไม่เข้า
โอ้ ก็ไปอย่างนั้นก็โดนเนี่ยครับ มาแล้วครับ
เอา สามศพด้วย
ตายหนึ่งโอ้เยอะเยอะเยอะเกิน GG โอเคมาเด็กๆอยากให้เล่นพันใช่ไหม เพราะว่าพี่ว่า500ก่อนก็พอ ขอลองหน่อย เดี๋ยวจะไปละมา เดี๋ยวแจกเลย500อ่ะเนี่ยถึง65ใครยิงได้
มาแล้วพี่น้อง
เอาไปเลยแอดมินจะให้แจกพันแต่ว่า ลองดูก่อนเอา500ไปก่อนแล้วกัน เอาจริงก็ไม่ได้ถึกเลยนะ65เนี่ย ว่าได้แจกของจริงว่ะทุกคน ต้องเมมแป๊บนึงต้องเมมครับ <coughs> เมมนี่คือไม่ได้เมมยิงนะยิงชิลอยู่ละเมมเอาตัวรอดหลบกระสุนพวกแม่งเนี่ย โดนมั่วๆตายได้นะครับทุกคนมันยิงเรามั่วๆตายได้เลยเนี่ยถึง65เนี่ยรับตีนะคนนี้ตีมาตลอด
แอดมินครับ
ครับผม
ผมไม่ได้ถามครับ
ครับ
ไก่ไข่อะไรเกิดก่อนกันครับ โอ้แอดมินยังตอบไม่ได้อะ
กูอึ้งเลย
โอ้แอดมินโดนเน็ตแรงเกิน
ตายหนึ่ง
ไม่ว่าไม่ใช่
เนมาแล้ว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 
500มา
มาแล้ว
ตายหนึ่ง
เนอยู่หลังตึกเนอยู่หลังตึก
ตัวมาตีมาเพื่อนได้เลยเนี่ย มาตีมา
เฮ้ยเอากูแล้ว ตายหนึ่ง
พี่มาดิเพื่อน
ไม่ได้ถึกเลย
เซตธรรมดากูยังยิงเกมไม่ตายแกเอาพันมากูยิงตายเนี่ยเอ้ย500
คือพันเหรอ
โอ้โห
500 500
เดี๋ยวรู้เรื่องเลยน้องเดี๋ยวมารอดูในคลิป500ไม่ได้ถึก
พี่มาดิเฮ้ยมันตีมาเลยพี่ตีมาเลย
ตายหนึ่งครับ
ครับตีครับ
ไอ้ตีสิบ
แต่สอง
เอาตีมา
ไอ้สัตว์มึงยิงกู
ตีมาหน่อยตีมาหน่อยตีมาหน่อย
เล่นมันไม่ได้เลยกดเหมือนกันพิมพ์เลย
เย็ดแม่
รวมกันไม่ได้ผมปล่อยให้รวมกันไม่ได้ ผมบรรลัยได้อย่างเงี้ยแป๊บนึง ตายหนึ่งบน ล่างมีนะ
ลุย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 
จีไม้แก๊ง
อยู่ไหนวะ
ตีมาตีมาตีมา
ในอยู่ไหนไม่รู้
ไหวนะอีกคน มาช่วยหน่อย
เพื่อนหลัง
มันไม่ได้ถึกเลยเพื่อน โอ้เพื่อน
ยิงหน่อยเลย
เฮ้ยได้ยิงกูทำไมล่ะ
ตายหนึ่งครับ
แต่งเลยแต่ง
ตายหนึ่งครับ
ไม่ต้องกู แอดมิน
ตายหนึ่งครับ เฮ้ย ตายหนึ่ง
เฮ้ยยิง
เพื่อนมา
500ยิงเห็นไหมน่ะ โอ้พี่จ๋า
นี่ไงเขาแล้วเนี่ยไหวไหม
ตายหนึ่ง
ลุมดีรออะไรอ่ะ
ใครไม่ตี
ข้างบน ตายหนึ่ง ตายหนึ่งไหวจัดครับน้อง
ไปคันหนึ่งคันหนึ่งเว้ยคันหนึ่ง
ต้องรอพี่พลาด
ไปเขากันดิ
พี่ก็จงจะมาแจกพวกเองด้วยแหละขอเล่นให้คุ้มแล้วกันนะ
ก่อนมันก็ตายอ่ะ
เอ็งไม่ต้องสามัคคีกันแล้วแหละ
เซตไม่ถึงเซตไม่ถึงเรา
เซตมันไม่ถึกจริงไม่ต้องสามัคคีกันหรอกกูเหนื่อย <coughs> เพื่อนดูตรงที่ติ๊กให้หน่อย
ก็ต้องตายเหมือนกันแหละนะ
ดูตรงที่ติ๊กให้หน่อยครับ
ถ้าเมย์ไม่แตกอ่ะพี่ก๊อตอยากแตกปะล่ะ
ดูด้วยนะดูด้วยนะ
แตกแค่ปากเลยอ่ะ
โอ้ ไม่ใช่หรอ
มาไงกูว่าแล้วมาละ กูดูกลางก่อน
เอายังเอายังไป
ขึ้นมาดิ
ไปไปไป
ตายหนึ่ง
ไหนอ่ะ
ตายหนึ่ง
โคตรแรงไอ้เหี้ย ใครจะขึ้น
อะไรไงขึ้นไง
ตายหนึ่ง
มันมีอีกทางขึ้นนะเว้ยข้างหลังอ่ะ ที่แอดมินดิแอดมินไม่มีตี้เนี่ย
เอ้า
แตกหนึ่ง
ตายหนึ่ง
หมดตีกูหมด หมดจัด
ทำไมเสียงมันเงียบไปอะเมื่อกี้
ไม่ดับขยับแยก
แต่ที่แอดมินไม่ดิแอดมินเรื่องคนเดียวเนี่ย
ตายหนึ่ง
แอดมิตี้อยู่แล้วครับ
อุ้ยพ่อ
เอางี้ไหมเราแยกกันด้วยให้อย่าดันทางเดียวดิ
โอ้โหจะตายไอ้เหี้ย
ไปหลายฝั่งดิเหี้ย
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
กระจายหน่วยงานว่ะทุกคนงานหยาบ
เนแตกเหรอ
ไม่ใช่
ยังครับ
ยัง เฮ้ยเดี๋ยวมันอยู่นี่มันอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ตอนนี้อยู่ไหนลุม
ไอ้ขึ้นอีกฝั่งดิขึ้นอีกฝั่งดิจัดดิจัดดิ
โอ้ดูเดดูเดโอ้โห โอ้ ชิบหายกูละ
โอ้ยใครจะตายเอาดี
มันเอาสุดเลยนี่ว่ะ โอ้
เนตาย
ตายเนตายเนตาย
มันเอาสุดมันเอาสุดมันเอาสุด
สามัคคีมีพลัง
มันสามัคคีโอ้มันสามัคคีจริงยอมยอม ตายหนึ่ง
โอ้แต่เนโดนลุ
โอ้ โอ้
ไหวไหม
ไม่น่า
ตายหนึ่ง
นี่ถ้าลุม6-7 ตัวเอาไม่ลงนี่ไม่รู้จะพูดไงละ
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า
ตายหนึ่ง
ปืนโคตรเหี้ยเลย จะตายจะตายเว้ย
ว้ายเหี้ย
อย่าขึ้นไปอย่าเสริญเลย
โอ้ดูดิดูดิขึ้นดิโอ้โห เกินไปอ่ะ ตายหนึ่ง เกินไปอ่ะ ตายหนึ่ง ตายหนึ่งไม่ขึ้นอ่ะเนี่ยไม่ขึ้นก็โดนเดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นมีลุ้นอ่ะ ตายหนึ่ง ไฮไลท์สัตว์ โอ้เมื่อกี้ทรงสวยแล้วทรงสวยแล้วอุ้ยใส่หนึ่งครับ
ขาดหนึ่ง ขาดสองไว้ขาดสอง
ทรงสวยแล้วเกือบตายเฮีย29 คิวแล้วครับไหลจัด ไหลจัดบัตเทอร์
มาเอาใหม่เว้ย
รอก่อนรอก่อนรอไว้
ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง
ไม่พี่เอานี้ดีกว่าพี่
ตายหนึ่ง
ถ้าแบบ จบ เนจบเนี่ยแบบผมขอจีบแอดมินได้ปะ ผมขอจีบแอดมินได้ไหมอ่ะ ผมขอจีบแอดมินได้ไหมผมเบื่อพี่ก๊อตแล้วอ่ะ
ใจหนึ่งครับ
เฮ้ยเขาอยู่ไหนวะ อยู่นี่ไง
ไม่ให้รวมกันแล้วไม่ให้รวมกันแล้วพอแล้ว รวมกันแล้วงานหยาบ ถ้าเมื่อกี้เอาสุดนะกูแตกแน่อะ
โอ้ยให้ผมขึ้นเลยพี่
<laughs> ไม่ได้น้อง พี่ให้เองรวมกำลังกันไม่ได้วะ เองแม่งเหมือนพวกไอเนี่ย เอ้า แตกหนึ่งครับ
รอเลยรอเลยกันเอาไป
เองไม่เหมือนพวกไอพวกตัวพระเอกในหนังการ์ตูนอนิเมะอ่ะเหมือนพวกเองรวมพลังกันแล้วเองจะเอาชนะตัวร้ายอย่างพี่ได้
เฮ้ยหลังกูเพื่อน
ขอโทษครับ
เพื่อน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 
ปวดหัว
อยู่ไหนวะ
เออนี่อยู่ไหนอะพี่
ตอนนี้เราเป็นตัวร้ายนะทุกคนตัวร้ายให้เด็กๆเฮ้ยเฮีย ตัวร้ายก็เฮียละแม่งจะซัดกูหงาย
เดี๋ยวดิ
จะซัดกูหงายมันจะซัดกูหงาย
ตาย
เน่เหรอ
เฮ้ยเพื่อนแตก
เนไหนวะ
แตก โอ้โห โอ้โหกูเหมือนมาดาระ กูเหมือนตัวร้ายแบบว่า
โอ้โดด
ที่พวก ตัวในอนิเมะพระเอกมันต้องลุมอ่ะรวมพลังลุมกันอ่ะตอนนี้
ระวังด้วย
แต่ของกูไม่ได้โหดเลยอ่ะของกูไม่ได้โหดเลย
เฮ้ยจ้า
แต่กูไม่ได้โหดเลยอ่ะ
ขึ้นไปเพื่อนจ้าขึ้นไป
เฮ้ย เฮียตอนนี้มีแค่ skill play กับ ตึกที่ช่วยเรานะครับ ต้องมั่นใจ มั่นใจในตัวเองตายหนึ่ง มา
เอาในหาย
เซต500มันก็ช่วยแหละแต่ว่า
อะไรวะ
มันไม่ได้ถึกขนาดนั้นไงทุกคนเพราะมันถึกนะผมเดินล่าคาแม่งไม่ยั้ง อย่าให้ถึงดูลูกการล่าตั้งไข่อะ <laughs> เป็นแบบเพลงนั้นเลยอะทุกคนกูล่าแม่งแน่เอ้ยตายอีกหนึ่งครับ
ชั้นสอง
ไปขนาดนั้นเลยเหรอ
เขาอยู่ชั้นสอง
มาเพื่อนมา
ชั้นวักอ่ะที่มีห้องดักอยู่ชั้นเดียวอ่ะ
เอาเลยปะ
37 คิวละ
ใช่ปะห้องนี้ปะ เฮ้ยตึกบ้านแดงบ้านแดงวะ
ไปแล้วเหรอ
ใช่ป่าวะนี่นะคุณ
นี่ บันได
โอ้ หมุนมืออีกหนึ่ง
ไปโดดไปแล้ว
สองวะใช่เปล่า
ผมแจ้งจุดจากกับ GPS ตายเหรอ
เพื่อนติ๊กอยู่
ตายหนึ่งครับ
เฮ้ยนะกู
ในห้องเจ็บจัด
ตายหนึ่ง39ละ 40โอ้ แก๊งอะไรเนี่ย อย่ายิงกูลาบันไดอย่ายิงกูลาบันไดเฮีย
แต่
ตายยังวะ
ขอตายก่อน
ทำไมเอากันไม่ลงก็งง
โอ้โหโดนสามมาตาย
โอ้แม่งยิงกูลาบันไดเกือบตาย
เอ้ยมันเกือบ ไม่ถ้าเรารวมมาไหวเว้ยเพื่อนเล่นด้วยกันอะ
ไหวร้อยเลยแหละกูไม่ให้รวม
นี่เกือบตายแล้วครับเกือบตายแล้ว
มันจัดว่ะ แต่หนึ่งครับ
แต่ปืนแม่งเวอร์เกินอีก
พูดถึง พอ feel นี้มันก็ดีอยู่นะเพราะว่ามันชุดเซ็ตมันก็ไม่ได้โกงขนาดนั้นได้ใช้
แอดมิน
skill play เราไปในตัวด้วย
สรุปให้ผมจีบไหมเนี่ย
ส่วนปืนที่บอกว่าเวอร์เกินกูว่าไม่จริงว่ะ
รวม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 
กูยิงพวกมึงนานอยู่
เอาแอดมินเงียบเลยโอ้งอมว่ะ
แต่กูยิงหัวทุกเม็ดอะตอน
มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
กูลั่นอะ
โอ้ผมเบื่อ
เฮ้ยที่กู mark เลยเพื่อนชั้นบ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 น
ผมเบื่อพี่ก๊อตแล้วผมเบื่อพี่ก๊อต
<coughs> มา
เลย
จริงๆผมเบื่อแล้ว
หลุดมาสักตัวที่หนุ่มน้อยตอนเนี้ยต้องตัด ครับ
พี่เนพี่เน
ดูดิปืนดีไงน่ะ
หลัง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 
ปืนไม่ได้ดีขนาดนั้นน้องชายปืนดีต้องตายหมดตึกเนี่ย
เอาดิเนี่ยตัวเดียว
นี่ โอ้ชิบหายชิบหายชิบหายเฮ้ย
ตายเลย
โอ้
เออแค่นี้แหละไอ้นี่
โอเคประมาณนี้แล้วกันครับไปละเจอกัน